สวัสดีครับพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับผมมื้อนี้ผมพามากินส้มงัวกับส้มหมูนะครับผมนี่ครับส้มงัวกับส้มหมูนะครับหรือว่า บ้านเฮาเอิ้นส้มต่อนเนาะนี่ ฝั่งนี้เป็นหมูฝั่งนี้เป็นเนื้อนะครับผม ส้มงัวกับส้มหมูนะครับมีลูกโดดพริกบ้านเฮานะครับผม นี่ ผมซื้ออันส้มงัวมา3ห่อห่อก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ ส้มหมู2นะครับ นี่ ใหญ่อยู่เด้ห่อละ20 บาท นี่ครับอันนี้คือส้มหมู อันนี้ส้มงัว ส้มงัวนะครับมึงแกให้มึง กินกับข้าวเหนียวครับข้าวแลงครับ แกมบักพริกบ้านเฮา นี่ ครับใบตอง พอประมาณนาๆจักหน้อย นะครับผมมา แซ่บๆน้ำกันนะครับก่อนสิแซ่บน้ำกันนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนุร้อยเอ็ด channel นำเลยนะครับ แซ่บๆพี่น้อง มา ข้าวเหนียวก็ตามเคยนั่นแหละ เหนียว ลองงัวก่อนเนาะ นี่ครับส้มงัว เพิ่นบอกว่าส้มกินได้เลยบ่ต้อง อัน ทิ้งไว้ พริกหน่วยใส่ แบบว่า ส้ม กินได้เลย บางคนก็ บางร้านก็บอกว่า ซื้อไปแล้วมื้อนี้กินทันได้ได้เด้อมื้ออื่นจั่งกินได้พอดีเนี่ยมันก็แล้วแต่คนมักส้มน้อยส้มหลายนี่ มาครับพี่น้อง แซ่บๆกินข้าวแลงนำกันครับ ใส่พริกหน่วยลงไป น้ำลายแตก บ่ได้กินโชว์พี่น้องเมนูนี้บ่มีเนาะ พอดี สมว่า สมพอดี ได้ห่างเกินมื้ออื่นไปเนี่ย คือสมแห้งกว่านี้ เหนื่อยไปแล้วมั้งหมู ส้มหมูหรือว่าแหนมหมู บางคนก็เอิ้นแหนมเนาะแหนมหมูแหนมงัว บางคนก็เอิ้นส้มต่อน แล้วแต่ครับนี่หมู พริกลงไป หอมพริกขนาดพี่น้องเอ้ย มา แซ่บคือกัน แซ่บๆ กินข้าวหลายๆเลยล่ะนี่ ส้มวัวนี่ ใส่กระเทียมครับกระเทียม ป๊าบ ลูกโดด หักใส่ เป็นคำคำครับ เผ็ดอยู่ดิ ครับ อ้ำ บ่มีผักกินครับ มีแต่บักพริก อันนี้พริกจีน แถมมาแบบว่า แต่ละห่อเนาะเพิ่นก็สิเอา พริกยัดลงไปนำนี่ ลองมึง พริกดองพริกดอง เพราะว่ามันดองอยู่ใน ส้ม แต่ว่า จั่งใดก็สู้พริกนี้บ่ได้ พริกบ้านเรา มันมีความหอมมันแซ่บกว่า นี่ ใส่ <laughs> ปั่นบ่ได้ ได้ก็บักตองซาวเนาะ ก็สิแซ่บ ส้มเนื้อนี่พอดีครับ เอาพริกออกก่อน พริกนี่แซ่บกว่า ส้มเนื้อพอดีทิ้งไว้มื้ออื่นนี่ ผมว่าส้มแห้งโพด มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับข้าวแลง ได้ก็บักตองซาวเนาะ ก็สิแซ่บ ส้มเนื้อนี่พอดีครับ เอาพริกออกก่อน พริกนี่แซ่บกว่า ส้มเนื้อพอดีทิ้งไว้มื้ออื่นนี่ ผมว่าส้มแห้งโพด มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับข้าวแลง ได้ ครับ นี่ พริกก่อน กระเทียมไทยน้ำมันจับ หมู หมูบ่เป็นไร อันนี้แซ่บกว่าครับ เนี่ย มักงัวหลายกว่า เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เทียม ลูกโดด กินผิดวิธีจน ลูกโดดใส่ก่อน สมลงไป เทียมไป แซ่บครับ ไม่ได้กินโดนหรอก เห็ดบ่เป็นพร้อม ผักแกงกับบ่มี มาแล้วมาแล้ว อ๋อ อืม ครับ ครับครับ เผ็ด <laughs> บ่กล้ากินหน่วยนี่ มันจะเผ็ดแห้ง <laughs> หมูบ่ปานใด มาแล้ว หลังออกมาอัตโนมัติ น้ำตา <laughs> ให้ครับ กินข้าวกับน้ำตา เอาละครับพี่น้อง ผมก็อิ่มแล้วนะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุร้อยเอ็ด channel นำเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง เผ็ดแล้ว <laughs> อิ่มแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ